ครับผม สำหรับวันนี้เป็น ช่วงเย็นของวันอังคารครับผม มาในความ อ้างว้างครับผมในยามค่ำคืนของวันอังคาร รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกตินะครับผม เพราะว่าปกติ รถมันจะ ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ จะมีพวกเด็กๆเยาวชนที่มาออกกำลังกายกัน มาในเล่นในสนามกีฬาเซิร์ฟบอร์ดกันค่อนข้าง ที่จะ หนาหูหนาตานะครับแต่สำหรับวันนี้ อากาศบรรยากาศก็ เป็น วังเวงยังไงชอบกลครับผม คนก็ไม่ค่อยจะมีครับ นี่นะครับสังเกตดูได้จากรถ ครับผม แต่ว่า ฟ้าฝนก็ไม่ตกครับวันนี้แต่ว่า บรรยากาศผู้คน ก็ค่อนข้างที่จะน้อยครับผม ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่มีคน พลุกพล่านเหมือนเมื่อวานนี้ในเย็นวันจันทร์ครับผมแต่วันนี้ก็เป็นเย็นของวันอังคารแล้วครับ คนก็ไม่มีครับ นะครับดูเลยนะครับไม่มีรถไม่มีอะไรเลยครับผม ด้วยอาจจะเป็น ด้วยสถานการณ์โควิด ครับผมก็เลยมีการ งด ในการที่มาออกกำลังกายกันใน ช่วงนี้ครับผม ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง พวกเด็กๆแล้วก็เยาวชนที่เล่นกันอยู่ก็สงสัยก็คงจะ กลับบ้านกันไวขึ้นครับ เพราะว่า อาจจะมีมาตรการอะไรหลายๆอย่างครับผม ในการงดใช้สนามกีฬาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ยังไม่รู้ครับ แต่เห็นความผิดปกติ จากการออกมาเล่น ของ เยาวชนแล้วก็เด็กๆวันนี้ก็ค่อนข้างจะ เงียบ เป็นพิเศษครับผมเพราะ มันไม่คึกคืนเหมือนทุกวันที่ผ่านมาครับผม บรรยากาศแบบนี้ ก็ไม่ค่อยจะเห็นบ่อย นักครับ ซึ่งปกติ ใน ลานกีฬาหรือว่าสนามกีฬาต่างๆนี้ จะมีคนมาออกกำลังกายกันค่อนข้างที่จะ เยอะมากแล้วก็หนาหูหนาตาเป็นพิเศษครับผมแต่สำหรับวันนี้ก็เงียบเหงา เงียบเหงาครับ ความเงียบเหงา มันทำให้เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะวังเวงแล้วก็ไม่ค่อยจะคึกคักไม่ค่อยจะคึกคืนเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยจะคึกคืนเท่าไหร่เลยครับผม แต่ก็ ผมก็เดินพามาดูบรรยากาศ ชิลๆเล่นๆกันนะครับ เพราะว่าชอบตรงที่มันเป็น ที่โล่ง แต่ก็ยังมี น้องๆหนูๆเยาวชน บางส่วนที่เขาก็ มาเล่นมาออกกำลังกายกันครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่ครับผม ครับ รถก็ไม่ค่อยจะมีครับผม ครับ ครับผม ดูกันไปเรื่อยๆครับ